สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง YSNDP อีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับดันประจำสัปดาห์นะครับ ซึ่งวันนี้ผมขอนำเสนอเป็นดันนี้แล้วกันเนาะเขาเรียกว่าดันของเจ้าทูโดเอ่อทูโอดอนนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมต้องเป็นดันนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือของที่ทุกคนอยากได้ครับ มันรวมอยู่ในดันนี้คือถ้าเกิดว่าเปอร์เซ็นต์การนับ top สิบนะ top สิบเลยนะที่ในคนในช่องผมเนี่ยอยากได้มากที่สุดเลยถามหามากที่สุดเลยคืออะไรรู้ป่ะ คือ Tek Triple Process ครับรองลงมาก็จะเป็นตัวของ Tek Rifle แล้วก็จะเป็นตัวของลูกซองหกนัดระดับสีฟ้าด้วยนะ ต้องย้ำว่าต้องเป็นระดับสีฟ้าด้วยนะเออก็คือจะอยู่นี่หมดเลยครับ แล้วก็เป็น Tek T-Rex นะครับ ซึ่งคือตอบโจทย์มากอะคนที่เพิ่งจะหัดลงใหม่ๆ แล้วอยากได้ของดีๆเลยอะคืออันนี้ตอบโจทย์มาก แต่สิ่งหนึ่งเลยคือต้องรับมือให้เป็นครับ เวลาเจอกับทูโอดอนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามนะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกสิ่งหนึ่งเลยนะครับ เอ้ยเดี๋ยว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 นะ มาจากไหนอ่ะ มาจากไหนเนี่ย เออ เอ้า อะไรเนี่ย อ๋อ มันโดนตีจะเข้ามาเหรอ เออ ก็งงเลยฮะ ผมก็ไม่ได้เพิ่มเสียงด้วยไง อ่ะ โอเค นะครับ เอ่อ โอ้โห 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 อ่ะ ปล่อยมันไปแล้วกันเนาะ โอเค ทีนี้ทีนี้มันจะมีตัวหนึ่งนะครับ มีชื่อว่าตัวของทูโอดอนนะครับ ซึ่งผมก็เลยจะเอายานี้ครับ มันชื่อว่า Laser Antidote นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นยากันปิง แต่เราจะเอาไปกันเจ้าทูโอดอนให้ได้ เอ้ยให้ดูนะครับ ว่ามันกันได้จริงนะครับ การฆ่าสลบจากทูโอดอนได้นั่นเองนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเหลือแค่หนึ่งหลอดเต็มเนี่ยนะครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่สองหลอดหรอก เพราะว่ามันจะหมดแล้วนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเราจะวิ่งไปสู้กับตัวของอะไรนะ มันชื่อสเตโกซอรัสนะครับ ซึ่งวิธีการสู้ของสเตโกซอรัสนะครับ จริงๆแล้วเราไม่ต้องไม่อาจจะไม่เกี่ยวนะเอ้ยอาจจะเกี่ยวแหละนะครับ อาจจะเกี่ยวกับชุดชุดเทคชุดไม่เทคเออชุดธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เกี่ยวข้องคือเทคนิคการสู้ครับ เวลาถ้าเกิดเขาวิ่งมาหาเราอย่างนี้ใช่ไหมให้สูตรของผมคือจะวิ่งเข้าเสาครับนี่วิ่งเข้าเสานี้เห็นปะเนี่ยมันจะติดแบบนี้ครับ คือถามว่าแล้วเขาหลุดออกมาได้ไหมคือมันอาจจะหลุดได้แหละ แต่ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนทิศทางอะนะแต่นี่คือเขาไม่เปลี่ยนทิศทางเลยเห็นปะเขามองหน้าเราด้วยเห็นปะเออเนี่ยแค่นี้เองครับง่ายๆเห็นปะอันนี้วิธีการสู้แล้วถ้าเกิดว่าเอาเสานี้มันตันเยอะเกินแล้วพี่ทำยังไงล่ะนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เราเออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดขึ้นมาบนนี้มันไม่ได้ปะ โอเคไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคแล้วอ่าโอเค ได้แล้วไหมอ่าได้แล้วโอเคคือมันจะติดอยู่ตรงเนี้ย นี่ไงเราก็เคลียร์ให้ให้เขาเด้งกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันเยอะแบบนี้จริงๆให้ทำยังไงนะครับเสาตรงกลางเลยฮะ เสาตรงกลางครับมันจะมีเสาตรงกลางอีกนะครับ อันนี้อันนี้คือไม่ได้แล้วมั้งเพราะว่ามันกำลังเดินมาปะ ให้เราอยู่ชิดชิดมุมไว้ฮะให้เขามาติดตรงนี้เออติดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหลุดมาได้ไงเนี่ยเออโอเค อ่ะแล้วถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินแล้วรู้สึกว่าเอามันเบียดเอาเดี๋ยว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 ออกไม่ได้แล้วทุกคน ออกไม่ได้แล้วเราต้องสู้แล้วโอเคเฮ้ยใจเย็น โอเคผมขออนุญาตไปมุมนี้จริงๆตรงนี้โดนตีนะครับใช้ไม่ได้นะตรงเนี้ย ใช้ไม่ได้นะครับ โอเคแต่วิ่งวนได้ไงนะครับวิ่งวนได้อยู่ไม่เป็นไร เออเดี๋ยวก่อนนะผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง โอเคอ๋อตรงนี้เหมือนจะเป็นกล่องกระสุนมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดอะตรงนี้น่าจะเป็นกล่องกระสุนด้วยนะครับ อ่าฮะน่าจะใช่ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะกล่องกระสุนนะครับ โอเคกล่องกระสุนจริงด้วยนะครับเป็นโอ้อันนี้น่าจะเป็นปืนไรเฟิลปะ sniper sniper พูดผิดเออเป็นปืน sniper นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปข้างบนกันเลยนะครับผม ชึบนะครับไปกันต่อเลยทีนี้ วิ่งยาวได้เลยนะครับเพราะว่ากับดักไม่มีเลยนะครับ กับดักไม่มีเลยนะครับ ยกเว้นไอ้ตรงห้องที่เราจะเข้าไปเอาเทคลองอ่ะเออไอ้เทคลองมันจะมีกับดักอยู่หนึ่งชิ้นนะครับคือกำแพงตุ้มตั้มเนาะ นี่ไงในตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แหละ โอเค มันจะมีกำแพงตุ้มตั้มตรงนี้นะครับซึ่งมันจะเป็นจังหวะห้าหกนะครับแล้วกับเจ็ดแปดนะครับถึงรอดเนาะอ่ะ โอเค ไม่อ้าวหนึ่งสองใช่ไหมเมื่อกี้ สามสี่ ห้าหก เจ็ดโอ้ยไม่ใช่ผมนับผิดนี่หว่ามันมันมันเจ็ดกับแปดไปแล้วโอ้ยดีนะที่ยังเอ่อรีเฟกทัน <laughs> โอเคตรงนี้จะเป็นห้องของคุณ โอลิเวอร์นะครับโพลิเวอร์เออพูดผิดอีกแล้วนะครับมันคือโพลิเวอร์กับตัวของ อะไรนะชื่อตัวของวีเวอร์เออนั่นแหละนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะ อ้าวโอ้ยตรงไกล เฮ้ยมันไม่โดดเหรอเฮ้ยอย่างนี้ก็สวยดิ ไม่โดดก็สวยดิอย่างเงี้ยอ้าวไม่โดดไม่โดดใส่อ้าวไม่มุดดินไม่มุดดิน โอเคถอยหลังฟันได้เลยนะครับตัวนี้ เอ้ยได้วะโอ้ไม่ได้เหมือนกันแล้วมันกัดไกลเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะโอเคไอ ตัวนี้มันอะไรนะ โดนเราเล่นแล้วนะครับมันไม่ยอมมุดดินนะมันวิ่งใส่เราเฉยเลยงงจัดนะครับไม่เป็นไรถือว่าได้แล้ว เออเร็วมากเลยทุกคน นะครับ ห้องนี้ผมก็เลยแนะนำให้ใช้เป็นตัวของดาบมากกว่านะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องวิ่งมาตีเราอยู่ดีไง แล้วแค่ตีไปเรื่อยๆให้เขามาชนดาบแล้วก็ตุยไปเองนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตใส่เป็น ชุด เทคเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่านกันไปอย่างไวๆนะ โอเค อ๋อผมลืมบอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครได้ยินเสียงฝนนะครับ เพราะว่าฝนผมตกอยู่นะ เอ้ย อันนี้กล่องกระสุนนี่หว่าใช่ไหม ใช่กล่องกระสุนนี่ไง เออ นี่ได้มาแล้ว นี้เป็น เป็นตัวอันนี้ปะปืนกลหรือเปล่า เพราะผมจำไม่ผิด อันนี้ตอนนี้บ้านผมฝนตกอยู่นะครับ ผมก็อาจจะได้ยินเสียงฝน แต่ถ้าเกิดไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ไม่ต้องได้ไม่ต้องอยากได้ยินก็ได้ <laughs> เดี๋ยวมันจะรบกวนทุกคนเนี่ย เออ โอเค นับหนึ่ง สอง สาม โอเค มาดิ สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด โอเค รอดฮะ ปึ๊บ ตรงนี้ มาตรงนี้ต่อ โอเค รุยรุยรุย โอเค กินอาหารแป๊บหนึ่งครับ เอ้า ผมลืม ผมลืมเติมอาหารมานี่หว่า อ่า โอเค ห้องนี้ป่ะ อ่า ห้องนี้พอดีนะครับ ต่อไปเราจะเจอกับตัวของลิงยักษ์อะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ ไม่รู้เหมือนกัน จำชื่อไม่ได้ เนี่ยลิงตัวนี้นะครับ คล้ายๆเยตินะครับ ค่อนข้างวิ่งช้าอยู่นะครับ แต่อย่าให้เขาพิชิตตัวนะ ถ้าพิชิตตัวปุ๊บเราต้องเปลี่ยนเป็นดาบทันทีนะครับ โอเค แล้วถามว่าทำไม แล้วทำยังไงถึงไม่ให้พิชิตตัวล่ะ เดี๋ยวเราจะมีโครงกระดูกให้เหมือนเดิมฮะ คือดันเนี้ยยึด ยึดโครงกระดูกไว้นะครับ เยอะๆเลย เพราะว่าเจ้าชาลีก็ต้องใช้โครงกระดูกเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้ง่ายเพราะว่าตัวเขาเดินช้านะครับ อยู่ข้างหลังเราเหรอ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค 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 โดนแล้วหนึ่งที นี่ฮะ โครงกระดูกตรงนี้ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมทะลุมาอย่างเงี้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ตอนแรกปกติมันต้องใช้ได้ไม่ใช่เหรอ โอเค งั้นใช้เสาแล้ว เฮ้ย เสาก็ไม่อยู่ เดี๋ยว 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 ผมวิ่งเร็วกว่า ผมไม่รู้ว่า เอ้า ผมหยุด เออ ผมวิ่งเร็วกว่า ผมรู้แค่นี้นะครับ ผมรู้แค่นี้ว่าผมวิ่งเร็วกว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเอากุญแจกันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปอย่างไวๆเลยวันนี้ เพราะว่า เอ่อ เสียเวลามากๆแล้ววันนี้นะครับ เพราะว่าผมแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ทำอย่างอื่นด้วยนะครับ เออ ค่อนข้างเสียเวลานะครับ <laughs> โอเค อันนี้น่าจะเป็นกล่องยานะครับ อันนี้กล่องยาเก็บได้ปกติเลยนะครับ เผื่อได้ เอช พี อ่า จริงด้วย ได้ เอช พี มา เพิ่ม เอช พี หนึ่งร้อยแปดสิบ วินะครับผม แต่ว่าจะไม่สามารถกินอะไรอย่างอื่นได้นะครับ หมายถึงไม่ได้สามารถกินพวก ยาเพิ่ม เอช พี หรือว่า เออ เพิ่ม เอช พี ใดๆก็ตามนะครับ ไม่จะไม่สามารถกินได้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับผม โอ้ย วิ่งยาวๆครับ กินยาสเตมิน่านิดนึงฮะ วิ่งยาวๆ วิ่งยาวๆ โอเค โอ้ย เลยเลยเลย ลงมาตรงนี้ฮะ แล้วก็ตรงนี้ โอเค นี่ยังไม่เปิดใช่ไหมเออขอเปิดหน่อยฮะ ได้อะไรอ่ะ โอ้โห ได้ปืนนะ โอ้ยร้อยสี่สิบเลยเหรอ ก็แรงอยู่นะในโหมด Easy เนี่ย ไป let's go เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับผม ไปที่จุดเกิดกันเลย โอเค มาถึงจุดเกิดไปที่เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกุญแจกันนะครับผม มา จะขึ้นไปเอาของไอ้นี่ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยออกไป save นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาของ เอ่อ มันคือของเทคหลักเลยนะอันเนี้ยนะครับ อันนี้มีกับดักนอกแผนที่ด้วยนะ โอเค ใบมีดไป ขวานไป โอเค เรียบร้อยฮะ เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยฮะ เทคหลักในวันนี้นะครับ โอ้ได้ปืนเทคไรเฟิลเหรอ เฮ้ย ทำไม damage แรงจังวะ สองร้อยหกสิบสี่เลยเหรอ จำไม่ได้ว่าที่บ้านมัน สองร้อยแปดสิบ หรือว่า สองร้อย เท่าไหร่อ่ะ แต่รู้แค่ว่า สองร้อย เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งไปยาวๆเลยครับทีนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ วิ่งยาวมาแล้วก็เลี้ยวนี่ ฟึบ เอ้ย นี่ นี่มี อย่าลืม อย่าลืมเก็บอึนะทุกคน อย่าลืมเก็บอึนะ เราเจอบอส เราเจอบอสด้วงนะครับผม โอเค ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต save ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าตรงนี้เป็นห้องของคุณชาลีนะครับ เจ้าชาลีนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ไปกันเลย โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่เราไป save มาเนาะ ตอนนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวกันนะ เรายังไม่เจอกับเจ้าชาลีใช่ป่ะ คือตอนแรกผมตกใจนึกว่าผมเจอเจ้าชาลีไปแล้ว ยังนี่หว่า โอเคนะครับ ผมจะเลี้ยวมาตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งผมจะเปลี่ยนเป็นมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องหลบเจ้าชาลี อุ้ย เฮ้ย แย่แล้ว โดนปะ ไม่โดน โอเค ยอมโดนตีนะครับ ดีกว่าโดน โดน โดนค่าสลบใส่นะ นี่ครับ โอเค โอเค เฮ้ย ถือว่าเวฟแรกมาดีครับ ไม่โดนเลยนะครับ พยายามหลบตัวที่มันควักก่อนอ่ะ อ่ะ ฝั่งนี้ควักก่อน อ่า โอเค ไม่โดน สวย โอเค สวย โอเค สวย สวย โอ๊ย เอา โอเค ทีนี้แหละ เราจะอยู่ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย อย่า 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 ตรงนี้มันได้ โอเค ไม่โดน โอเค ยิงก่อน ยิงก่อน โอเค ท่านผู้ชมมองเห็นปะท่านผู้ชมมองทันไหมอ่ะ โอเค คือเวลาที่เขาปามา เรามี เรามีตัวชาลีกองกันเยอะๆเนี่ยนะครับ มีข้อดีนะ อย่างหนึ่งเลยคือ มันจะบังให้เรา เออ เนี่ย มันต้องวิ่งมาตีเราอยู่แล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวบังไว้ บังไว้ เออ จาก จากอะไรนะ จากกอง เอ่อ โครงกระดูกหนึ่งอันนะครับ สู่ สู่กองป้องกัน นี่นะ เขาเรียกอะไร กำแพงป้องกันเราอย่างดี เฮ้ย อย่าปามา เฮ้ย อย่าปาดิ โอ้โห โกงว่ะ อย่าเล่นนะครับ อย่าเล่นอย่างนั้น อย่าเล่นอย่างนั้น ผมเล่นได้คนเดียว ผมยิงไกลได้คนเดียว ผู้คุณห้ามยิง เฮ้ย เออ เขาเรียกว่าไอ้ไง ไอ้ไง ไอ้ไง มาสิ มาสิ ก็มาสิ เป็นไงล่ะ ปาไม่โดนเลยสิ <laughs> จบเลยฮะ เนี่ยคือวิธี นี่ นี่คือเทคนิคการสู้นะครับ จริงๆโหมดบูตอนก็ทำได้นะ ไม่ใช่ว่าโหมด อุ้ยพี่โหมด easy นี่มันเลยทำได้ ไม่ ไม่เกี่ยวฮะ อันนี้คือโหมด โหมดบู เอ่อ โหมดบูตอนก็ทำได้นะ แค่โครงกระดูกหนึ่งอันนะครับ แล้วเราก็ให้เขามาตุยตรงโครงกระดูกเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นกอง กองของอะไรนะ เขาเรียกนะ เอ่อ ให้มันเป็นกองของเจ้าชาลีไว้อะ เออ ซากเจ้าชาลีนะครับ เพื่อที่จะให้เขามาอยู่รวมๆกันเป็น เป็นกำแพงให้เราอีกชั้นหนึ่งนะครับ เออ แค่นี้เองนะครับ อ่า โอเค ไป let's go อันนี้ผมยังไม่โดนเลยนะ ใช่ป่ะ ผมยังไม่โดน เออ ใช่ใช่ใช่ถูก ถูกแล้ว ผมนึกว่าผมโดนไปละ ยังนี่หว่า อันนี้ต้องกดกระโดดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีไอ้หนามยิงออกมานะ โอเค อันนี้คือใช้โบล่าได้แล้วนะครับ โอเค มา let's go ใช้โบล่าจับเจ้าหมูป่ากัน สามตัว มา เอาไปก่อนหนึ่งตัว เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมัน มัน มันค้าง เดี๋ยว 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 มันกระตุกอะ เอฟเฟกต์มันขึ้นนะครับ เอฟเฟกต์ของเจ้าหมูป่าตัวแรกมันขึ้น มันก็เลยทำให้ผมกระตุกนิดนึงนะครับ โอเค เคี่ยนมัน นี่ไง นี่แน่ โอเค อยู่ที่มุมเหมือนเดิมครับ เฮ้ย โห ไกลไปปะเนี่ย เดี๋ยว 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 ไกลไปเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอ้ย ไม่โดน เออ โครงกระดูกอีกแล้ว มันติดโครงกระดูกไว้เมื่อกี้ เออ ไปแล้วหนึ่ง โอเค ไปสอง ปึ๊บ เอ้า อันนี้ทีเดียวตุยเลย โอเค มา มันมาใกล้กันจังวะ โอเค นับหนึ่งครับ สอง สาม โอเค แปลว่ามันยังไม่ได้กัดเราเลยเว้ยตอนนี้ โอเค ทั้งหมดนี้ไม่ได้กัดเราเลยฮะ เออ เออ เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บชิปเจ้าหมูป่าดี เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปรีวิวเพิ่มนะครับ หนึ่งเลยคือถามว่า ถามว่าทำไมต้องรีวิวเพิ่มนะ คือไม่รู้ว่ามันตอนนั้นอะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอ้า ลืม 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 ผม เอ้า ยังไม่หมดเหรอ ไม่ใช่สิ เอ้า นึกว่าสี่เวฟไปแล้วนะเนี่ย โห ตกใจเลย เมื่อกี้อยู่ๆมันก็วิ่งมา <laughs> เออ ผมก็เพลินเลยทีเนี้ย โอ้โห โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ โอเค เรียบร้อยอยู่นะฮะ แล้วผมก็เก็บเพลินเลยนะ เออ แล้วผมก็ลืมดูจริงๆนะเนี่ย โอเค โอเค คือผมจะกำลังจะพูดว่าตอนนั้นน่ะนะครับ ผมทำการรีวิวแบบว่าไม่ได้ละเอ่อไม่ได้ละเอียดมากนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่ได้ละเอียดมากขนาดนั้นนะครับ โอเค อ่า ต่อไปห้องอะไรต่อเอ่ย อันนี้ไม่มันไม่น่ามีอะไรแล้วอะเทคหลักเทครองก็ได้หมดแล้ว อันนี้อ่านเหรอ โอเค ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกับห้องอุ้ยทูโอดอนว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมเอายามาปะเฮ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ โอเค ทูโอดอน แต่ว่าจริงๆแล้วว่าห้องมันไม่ได้โหดหรอกครับ แต่ตัวที่มันโหดจริงๆอ่ะคืออะไรรู้ป่ะ พีพีโกมาสแต็กครับ ลูกน้องมันนะฮะ คือมันจะขโมยของเราไปทุกชิ้นเลยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในมือเราอ่ะ เออ ก็เหลือ ตอนนี้ผมจะเหลือแค่ดาบไว้นะครับ ผมจะกินยา เอ่อ lesser antidote นะครับหนึ่งชิ้นไอ้หนึ่งอันนะ คือมันอยู่ได้นานนะ antidote เนี่ย มันน่าจะอยู่ประมาณสามนาทีอะนะครับ แล้วเราก็เอาของพวกนี้นะครับ ทิ้งไว้ข้างนอกนะ หรือทิ้งไว้ข้างในก็ได้ ทิ้งไว้ข้างในก็ได้นะครับ เวลาทิ้งก็กด drop all นะครับ อ่ะ เวลาทิ้งก็ drop drop all เอานะปึ๊บ เอ้ย เดี๋ยวก่อน drop all สิ อ่ะ โอเค แล้วทำยังไงฮะ คือเราไม่ต้องกลัวเลยฮะ วิ่งใส่ วิ่งใส่เลยนะครับ ไอ้พวกนี้มันจะจิกเราอยู่แล้ว อ่ะ โอเค เห็นป่ะ วิ่งใส่เราไม่เป็นไรเลยเห็นป่ะ เป็นไง เป็นไง เห็นไหม เนี่ย เราจริงๆมันจะมีค่าสลบใช่ไหมทูอดอนอ่ะ ปกติมันจะมีค่าสลบใช่ไหม อันนี้ไม่ไม่มีครับ เออ แล้วทีนี้ทำไงต่อ เราก็วิ่งกลับไปเก็บของฮะ นี่กลับไปเก็บของ ฟึบ เรียบร้อยฮะ เห็นไหม ไหนทูดอน โอเค โดนเก็บด้วย ไหนพิโกมัสแตกอะโดนเก็บเหมือนกันฮะ มา เออ เห็นไหม คือง่ายแค่นี้จริงๆนะ คือแค่เรามียา antidote เนี่ย เราก็คือว่าตัวเราก็เก่งขึ้นไประดับหนึ่งแล้วอะ คือมันกันเขาเรียกนะ มันกันสลบของเจ้าทูโอดอนได้ด้วยอะ จริงๆอะทูโอดอนอะมันเป็นไดโนเอ่อเป็นไดโนเสาร์ที่ประเภทเหมือนเวลากัดไปแล้วจะออกพิษ เข้าใจปะ เออเหมือนแบบออกพิษเหมือนปิงอะปิงเวลาปิงเกาะมันก็จะดูดเลือดใช่ไหมแต่จริงๆแล้วว่าเอ่อ lesser antidote อะมันจะเหมาะสำหรับเอ่อ buff ที่คล้ายๆ buff ของกีก้ากับ buff ของอ่าตัวอะไรนะอะโลซอรัสอะที่มันในกรณีที่เป็นยังไงอะกรณีที่แบบเวลากัดแล้วติดสถานะเลือดออกอะเลือดไหลเออติดสถานะเลือดไหลสิใช่ไหมนั่นนะครับ มันก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ โอเค เอาอันนี้ผมกดผิดอ่ะไม่เป็นไร ช่างมันอ่ะวันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ยากันสลบเลยเห็นปะง่ายนิดเดียวจริงๆ ผมบอกแล้ว อันนี้ตรงไหนเนี่ย อ๋อ วันนี้ลืมของพรีเมียมเหรอ ใช่ไหม ลืมพรีเมียมปะอันนี้คือของอะไรวะ อ๋อ พรีเมียมอยู่ข้างในห้องนี้เอ้ย ตอนแรกผมตกใจว่าลืมของพรีเมียมไปนี่หว่า ลืมลืม แต่ว่าจริงๆแล้วพรีเมียมอยู่ในห้องนี้ครับ ไม่ได้ลืม เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้ลืม ไม่ ไม่ต้องออกไปข้างนอก เออ เพราะว่าของพรีเมียมอยู่ในห้องนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ สองชิ้นเลยนะครับ อ้าว โอเคได้แล้ว ได้อะไร เฮ้ย อันนี้ดีนะ สวยอยู่นะ ที่ เอ่อ โคมไฟแบบ เออ โคมไฟอะ ทุกคนผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน จะเรียกว่าอะไรอะ <laughs> โอเค โอเคฮะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ กำลังจะจบไปด้วยดีนะครับ เดี๋ยวเราออกไป save สักครู่แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นบอสด้วงก็จริง แต่ว่าเราควรออกไป save เพื่อที่จะแบบกัน bug กันอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอข้างหน้าห้องบอสก่อน อ่า เจอแล้ว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เกือบ เกือบ ทุกคนระวัง ระวัง มันมีกำแพงตึ้มเดียวหาย โอเค มีกำแพงตึ้มเดียวหายนะ ระวังนะครับ อาจจะแบบตึ้มพอดีนะฮะ อ่ะ เฮ้ย ทำไมมันตึ้มเดียวหายแต่มันแป๊บเดียวเองวะ โอเคครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตออกไป save สักครู่แล้วกันนะครับผม โอเคครับ ไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่หน้าห้องบอสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามีอึแค่อันเดียวอ่ะ เราก็ต้องใช้แค่อันเดียวแหละนะ งั้นน่าจะดึงจังหวะได้นิดนึงนะครับ ผมก็มันไม่ได้ยากมากอยู่แล้วเนาะ โอเค ขอขออนุญาตรับเป็น Weekly Dungeon แล้วกันนะครับผม อ่ะ โอเคป่ะ Let's go ไปกันเลยฮะ บอสด้วงกับ นั่นไงว่าแล้วเชียร์ต้องเป็นด่านเห็ดนะฮะ เป็นด่านประจำของเขาเองนะฮะ โอเค เอ้า ทำไมมันถึงเป็นนี่ได้ โอเค ไม่ได้ยิงโดนอยู่ฮะ ถ้ายิงหัวมันจะไม่ค่อยอะไรเนาะ คือจะไม่ค่อยแรงอะ แต่ถ้าเกิดยิงตัวได้อยู่ เอ๊ะ อ๋อ เขากินเพราะว่าเมื่อกี้ผมอึไว้ โอเค อ่ะ เราทิ้งตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเขาก็จะมากินตรงที่เราอึไว้นะครับ กินไหม อ่ะ กินครับ กินสิ กิน กิน กินเข้าไป ยังไม่กินเหรอ ยังไม่เห็น เห็นยัง อ่า เห็นแล้วเรียบร้อยฮะ โอเค เนี่ย เนี้ยเราก็จะมีจังหวะยิงครับ แต่ว่าทีเนี้ยพอมันหมดแล้วเราทำไงล่ะ เราก็ต้องวิ่งอ้อมอย่างนี้เอาฮะ อืม ยิงอ้อมอย่างนี้เอา โอเค เนี่ยประมาณนี้เห็นปะโอเค เดี๋ยวเขาก็จะหมุนไปวงกลมให้เรายิงอย่างนี้ให้เรื่อยๆฮะ นี่เห็นปะ นี่ นี่ เอ้าหมดกระสุนอีก เอ้า นี่ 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 โอเค เขาจะวนไปอย่างนี้เรื่อยๆฮะ เมื่อกี้ผมอึไว้ตรงนั้นนะ ถ้าเกิดมันหลุดมาเขาต้องมากินอึก่อนแล้วฮะ โอเค โอเค เรียบร้อยฮะ เนี่ย ถ้าเกิดเรายิงท้ายตรงนี้ได้นะ คือสบายเลยฮะ เพราะว่ามันไม่มีกระดองนะตรงนี้ เป็นที่ที่เปราะบางที่สุดนะฮะของด้วงนะฮะ โอเค โอเค ร่วงไปที่เรียบร้อยฮะ เห็นไหมง่ายนิดเดียวเองฮะ ดันเนี้ยมันไม่ได้ยากอะไรมากด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ที่ยังลืมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่คลิปที่มีสาระจาก YSNDP อีกนะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปให้มากขึ้นนะครับ อาจจะไม่ใช่คลิปเทคนิคหรืออะไรก็ตามนะ อาจจะไม่ยังไม่ใช่คลิปความรู้ แต่อาจจะเป็นแบบวันจันทร์ลง วันพุธลง แล้วก็อาพุธก็คือวันอังคารตอนตอนตีหนึ่งตีสองนี้แหละนะครับ ก็คือวันพุธแล้วก็วันวันอาทิตย์อะไรอย่างงี้นะครับ วันศุกร์อาจจะไม่มีอะไรอย่างงี้เนาะ อาจจะลงเป็นวันอาทิตย์หรืออะไรอย่างงี้ แล้วก็ลองรอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ เวลาก็ยังยึดเวลาตามเดิมเนาะ ก็คือยังเป็นเวลาที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เปลี่ยนวัน ผมเปลี่ยนวันลงไปที่เรียบร้อยใช่ไหม เออ นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผม ก็ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ประโยชน์อย่างไรก็นั่นแหละฮะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ใครอยากโดเนทให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็สามารถโดเนทได้ที่เบอร์ใต้ ลิงก์ เอ้ย ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมขอท่านผู้ชม เอ่อ ขอให้ท่านผู้ชมสนุกกับเกมนะครับผม ไว้ที่มีขอตัวลาไปก่อนครับผม See you again ครับ บ๊ายบาย